นับตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้คนได้มองหาวิถีในการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่สำหรับการดำรงชีวิต หรือในด้านของการดูแลสุขภาพ ทุกคนต่างปรารถนาที่จะดำรงและคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด การย้อนเวลากลับไปจึงเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคน ในอดีตนั้นยังไม่มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี จึงทำให้มีข้อจำกัดหลายด้าน แต่ในปัจจุบันหลังจากมีการวิจัยนานหลายปี ประกอบกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สิ่งนี้จึงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์จำนวนมาก การเสื่อมสภาพของเซลล์เป็นสาเหตุหลักของการชราภาพของสิ่งมีชีวิต และยังเป็นบ่อเกิดของโรคในวัยชราอีกด้วย การค้นพบล่าสุดของเซลล์มีชีวิต ไม่เพียงสื่อให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์ แต่ยังเปลี่ยนมุมมองของพวกเราต่อการแพทย์สมัยใหม่อีกด้วย การบำบัดด้วยเซลล์มีชีวิต เป็นกระบวนการเดียวในโลกที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการคืนความอ่อนเยาว์ และฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปัจจุบัน การบำบัดด้วยเซลล์มีชีวิตสามารถทำได้โดยการฉีด หรือการศัลยกรรมปลูกถ่ายอวัยวะ รวมทั้งวิธีการอื่นๆ ในบรรดาวิธีการต่างๆเหล่านี้ การฉีดรกในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงมากที่สุด แม้ว่าจะมีราคาสูง แต่ก็ยังได้รับความนิยมจากบรรดาประธานาธิบดี นักการเมือง นักธุรกิจ และบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมาย เพื่อคงความอ่อนเยาว์ พร้อมทั้งฟื้นฟูสภาพผิวให้มีชีวิตชีวา การบำบัดด้วยเซลล์มีชีวิตกลายเป็นที่นิยมมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การใช้เซลล์มีชีวิตเหล่านี้ยังคงมีข้อจำกัด ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์ RIWAY พร้อมนำเสนอการบำบัดด้วยเซลล์มีชีวิตที่ไม่ยุ่งยาก และมีประสิทธิภาพให้กับคุณ เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่ยืนยาว นับตั้งแต่สมัยโบราณ กวางได้รับการขนานนามว่าเป็นสัตว์ที่ล้ำค่าในทางการแพทย์แผนโบราณ อีกทั้งยังเป็นยาอายุวัฒนะที่ทุกคนต่างปรารถนา เขากวาง อวัยวะเพศ เลือดและหัวใจของกวาง ได้รับการยกย่องว่าเป็นส่วนผสมที่มีคุณค่าในการแพทย์แผนจีน กวางมีร่างกายที่สง่างาม แข็งแรงกำยำ และมีความสามารถในการแยกความแตกต่างของหญ้าจากวัชพืชได้ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง Purtier คือกวางที่มีความบริสุทธิ์ มีต้นกำเนิดจากประเทศนิวซีแลนด์ ดินแดนที่สะอาดและปราศจากมลพิษ นอกจากนี้ งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่ารกกวางมีความคล้ายคลึงกับรกมนุษย์ ทั้งทางชีวภาพและกายภาพ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญ ว่าทำไมรกกวางจึงถูกเลือกให้เป็นส่วนผสมหลักใน Purtier รกกวางได้มาจากแม่กวางที่คลอดโดยธรรมชาติ และไม่มีการฆ่ากวางในกระบวนการนี้ ซึ่งสามารถมั่นใจได้ว่าไม่มีการจุนเจือของสารเคมีใดๆ RIWAY International ควบคุมทุกขั้นตอนของการผลิตอย่างพิถีพิถัน
以匠心敬初心。十五年来，在世界反复寻觅，发掘改变生命奥秘的关键能量。独家卓越配方，严选珍稀成分。鹿胎活萃 Service Center，萃取其中的精纯成分，最大化的补充深层活力。核心要件 New Click Eleven，解锁人体的深奥密码，调整机体的关键钥匙。鹿茸辣萃 Velvet Center，与鹿胎活萃相辅相成，维持人体正常生理机能的配比设计。普亚深造 Engine Zen，采用培植于火山土的人参，萃取出高达百分之二十的三铁皂苷。活焕医美 Exaton，以尖端科技唤醒其成分，唤醒你的潜在能量，不断升华，潜心钻研，甄选成分，精心搭配，满足人体营养所需。以尖端的科技技术，赋予你精纯的能量。超临界流体萃取，萃取出浓度更高、纯度更佳的成分因子，冻干保存，其优质特性得以良好保存长达三至四年。氮气活胶囊，防止营养物质在封装前被分解或氧化，提供理想效益的营养成分。生物活性，透过生物活性胶囊，让成分在小肠内更容易吸收。肠溶包衣，运用尖端的科技与软胶囊包衣技术上，更好地延长了胶囊的保存时间。乳化分解技术，助人体分解较大分子，提升微量元素吸收。Purtier Seven Edition，匠心铸造，灵魂之作。